ไม่ได้ เพราะเราก็เรียกมีใจไม่เป็นกลางมีใจไม่เป็นธรรม ผมไม่ได้บอกว่าต้องกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดเสมอแล้วอย่างน้อยต้องมี แปดสิบห้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ฉะนั้นเมื่อจิตใจเราไม่มีความเป็นกลางเอียงกระเทเร่เราจะปะเขาเรียกเราจะค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ได้เด็ดขาด จงเป็นตัวของตัวเราดีที่สุด เพราะเดี๋ยวนี้กระแสสังคมนะมันมีหลายมิติหลายเวอร์ชั่นหลายรูปแบบในการสร้างภาพลักษณ์การโฆษณาชวนเชื่อการเขาเรียกว่ากุมมันสมองกุมความคิดครอบงำความคิดครอบครอบงำอารมณ์ของเราตรึงอารมณ์ของเราให้อยู่ในบรรยากาศร่วม เนี่ย เราถูกถูกก็เรียกว่าถูกตรึงแบบนั้นไหม ถ้าถูกแสดงว่า ความคิดของเรายังล้มเหลวอยู่ ยังไม่มีความเป็นตัวของตัวเองถ้าเกิดใครไม่มีความเป็นตัวของตัวเองนะ ถูกคนอื่นคิดครอบงำจิตใจจิตวิญญาณของตัวเองเมื่อไหร่นะ โอกาสที่เราจะเดินทางก้าวสู่ความสำเร็จเนี่ย ถามว่ามีนะมีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มาก เพราะเราถูกชักจูงในทิศทางที่ผิดพลาดไง เนี่ยเขาเรียกไม่ชั่งน้ำหนักไม่ชั่งเหตุชั่งผลว่าอันนั้นอันนั้นไอ้ช่วงไหนควรช่วงไหนไม่ควร เนี่ยเราต้องมีฝึกตึกตองด้วยตัวเราเองเป็นหลักเลยคนอื่นเป็นแค่ตัวเติมเต็มเป็นตัวเสริมเพราะการสร้างความสำเร็จของผู้คนผมบอกแล้ว คนอื่นนะช่วยเราแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ยี่สิบ สามสิบ อีก หกสิบห้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ เราต้องเป็น เป็นผู้บัญชาการความสำเร็จด้วยตัวเราเองทั้งสิ้นเลย คนอื่นช่วยได้ไม่เต็มที่หรอกบางคนก็พูดพูดพูดแต่พอถึงเอาเข้าจริงนะมันไม่ใช่หรอก จริงๆบางทีอิจฉาเราซ้ำไปตอนแรกๆตอนที่เราไม่สำเร็จโอ้โหพูดดีมากเลยส่งเสริมเติมเต็มเราทุกอย่างพอเราสำเร็จล้ำหน้าเข้าไปเท่านั้นเองคราวนี้เนี่ยทัศนคติเปลี่ยนไปเลยเห็นไหม เนี่ยคนเป็นแบบนี้จริงๆพูดได้ผมให้ให้ให้ไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนี้ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจอ perfect จริงๆนะส่วนมากจะไม่ค่อยเจอ พอเรามีประสบความสำเร็จโอ้โหตอนแรกเราแนะนำถูกแนะนำดีเลยถูกฟูมฟักอย่างดีเลย พอเราร่ำรวยแซงหน้าไอ้คนที่แนะนำเรามาใช่ไหม คราวนี้ทัศนคติที่เขามีต่อเราเคยเป็นอีกแบบหนึ่งพอเขารวยแซงหน้าปุ๊บต่อมอิจฉาเริ่มเกิดขึ้นมาแล้ว เห็นไหมเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละคือสังคมมวลมนุษย์ ช่วงหน้าคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยมันจำเป็นไหม ที่ต้องสร้างกลไกความเป็นธรรมชาติของตัวเราเพื่อสร้างจุดขาย พักครู่เดียวครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายวรินทร์อีกครั้งครับ มาดูว่า คนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ย ไอ้ที่ล้มเหลวกันไปเนี่ย ทำไมถึงล้มเหลว ทั้งๆที่คนจำนวนไม่น้อยเลยที่เขาประสบความสำเร็จ สิ่งที่เราล้มเหลวหลักๆเลย ขาดความเป็นตัวตนที่แท้จริง เริ่มตั้งแต่แรกเข้าเลย แรกเข้าเดี๋ยวบางทีนะไปเพราะว่าไม่ใช่ตัวตนของเรา หมายถึงเข้าไปทำเครือข่ายขายตรงเนี่ยไม่ใช่ใจปรารถนา ไปเพราะว่าความเกรงใจเสียไม่ได้ ก็เลยเออไปงั้นนะเพื่อตัดความรำคาญ แบบนี้ร้อยทั้งร้อยไปทำเครือข่ายขายตรงนะ โอกาสสำเร็จนี่ เปอร์เซ็นต์น้อยมาก นอกจากไปแล้วมาเปลี่ยนทีหลังแต่เปอร์เซ็นต์เปลี่ยนมันก็มีไม่มาก นี่แหละคืออุปสรรคครั้งยิ่งใหญ่ คนที่ทำเครือข่ายขายตรงประสบความสำเร็จได้จะมีความรู้หรือไม่รู้การศึกษาระดับมาไหน เขาไม่ได้บัญญัติไว้แล้วก็ไม่ใช่ความสำคัญด้วย สิ่งแรกนะ ที่จะประสบความสำเร็จได้ในชีวิตนี้ มันต้องมีใจก่อน ใจอยากรับรู้ ใจอยากกระทำ ใจอยากเรียนรู้ใจอยากแสวงหา เห็นไหมเอ๊ะมันทำยังไงอะไอ้คนที่ทำสำเร็จเพราะทำยังไง ไปเพราะว่าอยากเรียนรู้ ต้องการมีความอยากมีความต้องการ ไปเพราะความอยากความต้องการแล้วก็ไปเรียนรู้ด้วยนะไม่ใช่อยากแล้วต้องการแล้วไม่เรียนรู้ หรือเรียนรู้นิดๆหน่อยๆแล้วก็อยากจะโดดข้ามขั้นอยากประสบความสำเร็จเพียงชั่วข้ามคืนไอ้แบบนี้ก็ไม่สำเร็จ ผมบอกแล้วไงการสร้างความสำเร็จในอาชีพเครือข่ายขายตรงหรือทุกอาชีพ ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้มาด้วยความแบบง่ายๆมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไงเพราะคนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้ ล้วนได้มันมาด้วยความยากลำบากด้วยกันทั้งสิ้น กว่าจะได้มาถึงวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครอะ ผ่านการต่อสู้มาทุกรูปแบบเหมือนกัน ผ่านความสุข ผ่านความทุกข์มาทุกมิติ ไม่ใช่เออมาต่อยังไม่ทันต่อสู้เลยแล้วจะสำเร็จ มันไม่มีไม่มีที่ว่างสำหรับคนที่ไม่เคยต่อสู้อะไรมา ผมหมายถึงความสำเร็จนะ ไม่มีที่ว่างสำหรับเขาหรอก แต่ความสำเร็จจะมีที่ว่างของนักต่อสู้เท่านั้น นักผจญภัย นักกล้า กล้าพิชิตความสำเร็จ เจออุปสรรคก็ไม่ท้อถอย เจออุปสรรคก็ไม่สิ้นหวังไม่สิ้นไร้ไม้ตอก มีความต้องการอยากเรียนรู้ อยากเอาชนะ ความสำเรียกว่าอยากเอาชนะความล้มเหลวหรืออุปสรรคปัญหา เพราะปัญหานี่มันแง่ๆอยู่แล้ว ถ้าเราอยากสำเร็จเมื่อไหร่ สิ่งแรกที่เราต้องเจอคือ ปัญหาและอุปสรรค แต่ถ้าเกิดเราไม่คิดอยากสำเร็จมันก็เฉยๆไม่มีแรงต้าน แต่ถ้าคิดเอออยากสำเร็จนะคราวนี้เราเจออุปสรรคเลยพอเดินก็ไปหาเอาแล้ว ทำเครือข่าย ไปคุยสามคนห้าคนแล้ว ยี้ คนไม่อยากจะคุยด้วย เบื่อไม่อยากมองหน้าขายตรงอ่ะไม่เอาขายตรงอ่ะโอ้ยนี่ไม่ดีไอ้นี่หลอกลวงนะ ยี้ตั้งคำถามมีข้อแม้เยอะแยะเต็มหมดเลย ที่เราเจอแบบนี้ก็นี่คืออุปสรรคไงปัญหาไง ถ้าเราไม่เดินไปหาเขาเราไม่อยากสำเร็จเราอยู่เฉยมันก็ไม่มีคำถามไม่มีแรงต้านแบบนี้ แล้วเราจะทะลุทะลุแรงต้านอารมณ์และความรู้สึกคนได้ไงว่าเอ้ยทำขายตรงเขาไม่เอาด้วยหรอกไม่ชอบ อาชีพค้าขายไม่ชอบ เลยทำยังไงอ่ะ มันต้องกลับมาหายุทธวิธีค้นหาคำตอบ เมื่อตรงไม่ได้มันก็ต้องอ้อม อ้อมต้องแบบเนียนๆตรงต้องแบบเนียนๆอย่าผลีผามเข้าไปทะลุเลยว่าจะทำให้เขาทำขายตรง เขาไม่เอาหรอกพูดง่ายๆนะเขาไม่อยากทำ แต่เราต้องคิดค้นหาเพราะไม่มีอะไรเกินความสามารถของความเป็นมนุษย์ได้หรอก แต่ผลีผลามแรงเกินไปเร็วเขาเรียกมัดมือชกเร็วเกินไปนะ การตอบสนองอารมณ์มันไม่มีเขาเรียกไม่มีอารมณ์ร่วมที่มาร่วมงานกับเรามันก็จบ แล้วเราก็จะเจอแรงต้านแรงต้านที่ร้ายแรง ที่สุดที่ทำให้เราท้อแท้สิ้นหวังไม่ใช่แรงต้านจากคนที่เราไปพูดคุยนะ แรงต้านจากจิตใจของเราเองที่ไปเจอปัญหาปุ๊บ คนเขาไม่ตอบรับไปสิบคนแล้วพูดคล้ายๆกัน แรงต้านในใจมันขึ้นมาฮึดทันทีเลยเหมือนความดันเหมือนอารมณ์ เหมือนลมเต็มท้องเวลาพูดมากๆเนี่ยลมมันดันเนี่ย มันจุกใช่ไหม มันก็เหนื่อยเกิดความท้อแท้สิ้นหวัง นี่แหละแค่ถ้าเกิดเราทำอะไรแล้วแต่นะ อย่าไปมุ่งเน้นโฟกัสเกินเหตุ เข้าไปเนียนๆไปเป็นส่วนหนึ่ง ของวิถีชีวิตของความเป็นธรรมชาติของคนเพราะคนไม่ชอบ เมื่อไม่ชอบก็รู้เป็นธรรมชาติของมันไงไม่ใช่เรื่องแปลกนะเป็นเรื่องธรรมชาติว่าไม่ชอบอยากทำเครือข่ายขายตรงเราเข้าไปเนียนๆให้เนียนแบบธรรมชาติค่อยกลมกลืนสร้างบรรยากาศอาจใช้เวลานิดหน่อยแต่ได้ใจพอได้ใจมาทำงานเครือข่ายขายตรงร่วมกับเราโอกาสประสบความสำเร็จมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆเลยนะครับ วันนี้รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ